แม่ แม่จะเก็บขยะเน่าๆนี่กลับมาทำไมเนี่ย
ขยะอะไรกัน นี่มันของมีค่า แม่เก็บขายได้ตั้งหลายบาท
แม่ บ้านเราก็มีกินมีใช้นะ แม่จะทำให้บ้านเราสกปรกเพื่อแลกกับเงินแค่เนี้ยนะ
ลูกอย่าดูถูกเงินน้อยนะ สะสมไปทีละนิดมันก็เป็นเงินก้อนโต เดือนหนึ่งแม่ขายได้ตั้งหลายร้อย ซื้อผักผลไม้ให้ลูกกินได้ตั้งเยอะ พลอย ยาสีฟันเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่เลย หนูทิ้งทำไมอะลูก
แม่ก็ยาสีฟันมันหมดแล้วว่าหนูก็ทิ้งไปแล้วนะแม่จะเก็บขึ้นมาทำไมอีกเนี่ย
แม่ว่ามันยังบีบใช้ได้อีกครั้งสองครั้งอยู่นะ ไม่เป็นไร ลูกไม่ใช้เดี๋ยวแม่ใช้เอง เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักประหยัดกันเลย
ที่รักวันนี้ไปห้างมาได้กระเป๋ากลับมาด้วยใบเนี้ยอยากได้ตั้งนานละเซลล์แล้วเหลือแค่สองหมื่นเองอะถูกมากเลยเนาะ
โห กระเป๋าอะไรใบตั้งสองหมื่นมันทำจากทองคำเหรอ ทำไมแพงขนาดนี้
แม่บ่นเรื่องเงินเรื่องประหยัดทุกวันอะแม่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอหนูทำงานเหนื่อยๆหนูก็อยากได้ของขวัญให้ตัวเองบ้างปะ อืมพ่อโทรมา แปลกแฮะปกติพ่อไม่เคยโทรมาเลย ฮัลโหลค่ะพ่อ
ลูก โรคเก่าของแม่กำเริบอีกแล้วอะหมอบอกว่าต้องผ่าตัดด่วน ต้องใช้เงินประมาณสามแสนบาทเลยอะลูก
แม่ต้องผ่าตัดด่วนใช้เงินสามแสนเลยเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะพ่อเดี๋ยวพลอยจัดการเองพ่อไม่ต้องห่วง
อืมแต่เงินในบัญชีเราตอนนี้มีอยู่แค่ห้าหมื่นเองนะ ทำไงดีอะ
งั้น เดี๋ยวพลอยลองยืมเพื่อนละกัน ฮัลโหลมุกแกพอมีเงินให้ฉันยืมสักสองสามแสนไหมวะ ไม่มีเลยเหรอ เออขอบใจมากแก ฮัลโหลป๊อปแกพอมีเงินให้ฉันยืมสักสองสามแสนไหมวะ ไม่มีเลยเหรอ เออเคแก ไม่มีใครมีเลยอะ
ที่รัก คุณไม่ต้องเครียดนะ เดี๋ยวผมลองยืมเพื่อนก่อน ไม่มีเลยเหรอ โอเค โอเค ไม่เป็นไร โอเค
ไม่ต้องไปหยิบยืมใครแล้ว นี่เงินสามแสน
แม่ไปเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหนคะ
มันก็เป็นเงินเก็บของพ่อกับแม่ที่สะสมมาทีละนิด จากการขายขยะที่พวกลูกๆดูถูก หนูน่าจะไม่เคยลำบาก สมัยเนี้ยเงินแต่ละบาทกว่าจะหาได้เหนื่อยแทบตาย ตอนมีเงินก็หน้าใหญ่ใจโตใช้เงินฟุ่มเฟือยกับสิ่งของที่ไม่จำเป็น ตอนที่ลำบากเงินแม้แต่ร้อยเดียวยังหยิบยืมจากใครไม่ได้เลย ความรู้สึกนี้มันแย่ แม่ผ่านมาแล้ว ตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไง อับจนหนทางไปหมด ตอนมีงานทำก็ต้องรู้จักประหยัด จำคำแม่ไว้นะ ตอนมีเงินก็ให้คิดเผื่อตอนลำบากด้วย แม่อาจจะดูเป็นคนขี้งก แต่ลูกๆก็อย่าไปคิดมากเลย เพราะว่าแม่ชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้อ่ะ พลอยรับไปเถอะ
พ่ออย่าคิดมากเลยนะ พ่อแม่เขาเคยลำบากมาก่อน เขาเลยชินกับการที่จะต้องประหยัดอดออมแบบนี้แหละ ถ้าเทียบกับคนสมัยนี้ การใช้ชีวิตมันก็มีแตกต่างกันบ้าง แต่พ่อแม่เขาก็หวังดีกับพวกเรานะ เงินในนี้มีอยู่แสนหนึ่ง เวลาเข้าโรงพยาบาลอ่ะมันใช้เงินเยอะ พลอยไปรักษาแม่นะ
แม่คะ พี่คะพลอยไม่รู้จะขอบคุณแม่กับพี่ยังไงเลยอะ
จะขอบคุณทำไมกันล่ะ ก็พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่
ใช่จ้ะไม่เห็นต้องขอบคุณเลย ไปเถอะ รีบไปดูแม่เถอะ